นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตัง ยัทชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสันธาจาตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสสสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพลานิอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปยุตตามนสาทัพเหนานิกามิโนโคตมสาสนัมหิเต ปฏิปัตตาอมตังวิไคหลัทธามุทานิพุติงพุชมานาอิธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายติเกภวสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิฉันทา นิพพันติทีรายถายัมปทีโป อิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโห ตุ ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตัง ยัทชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสโถปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสันธาจาตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสสสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพลานิอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปยุตตามนสาทัพเหนานิกามิโนโคตมสาสนัมหิเต ปฏิปัตตาอมตังวิไคหลัทธามุทานิพุติงพุชมานาอิธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายติเกภวสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิฉันทา นิพพันติทีรายถายัมปทีโป อิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโห ตุ ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตัง ยัทชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวัณณยีสุจิง สมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติ อิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสันทาจาตาริเอตานิยุคานิโหติเต ทักขิเนยาสุขตัสสสาวกา เอเตสุทินนานิมหัพพลานิ อิธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปยุตตามนสาทัพเหนานิกามิโนโคตมสาสนัมหิเต ปฏิปัตตาอมตังวิไคหลัทธามุทานิพุติงพุชมานา อิธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายติเกภวสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิฉันทา นิพพันติธีรายถายัมปทีโป อิธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโห ตุ ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโนสมังอัตถิตถาคเตนะ อิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขยังวิราคังอมตังปณีตัง ยัทชคาสักยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวัณณยีสุจิง สมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติ อิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสันทาจาตาริเอตานิยุคานิโหติเต ทักขิเนยาสุขตัสสสาวกา เอเตสุทินนานิมหัพพลานิ อิธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปยุตตามนสาทัพเหนานิกามิโนโคตมสาสนัมหิเต ปฏิปัตตาอมตังวิไคหลัตถามุทานิพุติงพุชมานาอิธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายติเกภวสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิฉันทา นิพพันติธีรายถายัมปทีโป อิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโห ตุ ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตัง ยัทชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสันทาจาตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสสสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพลานิอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปยุตตามนสาทัพเหนานิกามิโนโคตมสาสนัมหิเต ปฏิปัตตาอมตังวิไคหลัตถามุทานิพุติงพุชมานาอิธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายติเกภวสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิฉันทา นิพพันติธีรายถายัมปทีโป อิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโห ตุ ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตัง ยัทชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสโถปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสันทาจาตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสสสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพลานิอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปยุตตามนสาทัพเหนานิกามิโนโคตมสาสนัมหิเต ปฏิปัตตาอมตังวิไคหลัทธามุทานิพุติงพุชมานาอิธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายติเกภวสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิฉันทา นิพพันติทีรายถายัมปทีโป อิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโห ตุ ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตัง ยัทชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวัณณยีสุจิง สมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติ อิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสันทาจาตาริเอตานิยุคานิโหติเต ทักขิเนยาสุขตัสสสาวกา เอเตสุทินนานิมหัพพลานิ อิธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปยุตตามนสาทัพเหนานิกามิโนโคตมสาสนัมหิเต ปฏิปัตตาอมตังวิไคหลัทธามุทานิพุติงพุชมานา อิธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายติเกภวสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิฉันทา นิพพันติธีรายถายัมปทีโป อิธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโห ตุ ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโนสมังอัตถิตถาคเตนะ อิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขยังวิราคังอมตังปณีตัง ยัทชคาสักยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวัณณยีสุจิง สมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติ อิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสันทาจาตาริเอตานิยุคานิโหติเต ทักขิเนยาสุขตัสสสาวกา เอเตสุทินนานิมหัพพลานิ อิธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปยุตตามนสาทัพเหนานิกามิโนโคตมสาสนัมหิเต ปฏิปัตตาอมตังวิไคหลัตถามุทานิพุติงพุชมานาอิธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายติเกภวสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิฉันทา นิพพันติธีรายถายัมปทีโป อิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตัง ยัทชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสันทาจาตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสสสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพลานิอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปยุตตามนสาทัพเหนานิกามิโนโคตมสาสนัมหิเต ปฏิปัตตาอมตังวิไคหลัตถามุทานิพุติงพุชมานาอิธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายติเกภวสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิฉันทา นิพพันติธีรายถายัมปทีโป อิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโห ตุ